เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คนสงสัยธนบัตร100 บาทรุ่นพิเศษนี้คือรุ่นอะไร เฉลยที่ตาโต ถ้าขายต่อ น่าจะได้ราคาดี หรือของที่พ่อเก็บไว้ทางบ้านเจอธนบัตร100 บาทรุ่นพิเศษรู้ เฉลยคือตาโต สงสัยยังใช้ได้ไหมเก่ามากเลย ในเว็บไซต์ผู้ใช้ชื่อว่า สมาชิกหมายเลข 5466537 ได้โพสต์ภาพธนบัตร100 บาทใบหนึ่งที่ตัวเองมีอยู่ แถมไม่ เหมือนใครพร้อมตั้งคำถามว่าธนบัตรใบนี้สามารถ ใช้จ่ายได้ ตามปกติไหมเพราะตอนนี้ ไม่มีเงินต้องรื้อ ของที่พ่อเก็บไว้ทั้ง บ้านจนเจอธนบัตรใบนี้ ซึ่งมี คอมเมนต์เข้ามายืนยันว่าสามารถใช้ได้ 100% เพราะธนบัตรทุกใบสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามธนบัตรนี้มีมูลค่ากว่า100 บาท ถ้าหากนำไป ขายพวกร้าน รับซื้อของเก่าแต่มีจุดที่น่าเสียดายมีเพียงจุด เดียวคือธนบัตรมี การเก็บที่ไม่ดี พอทำให้ดูทรุดโทรมไปมาก แบบนี้ราคาขายอาจจะตกแต่ถึง อย่างไรคนก็มองว่าถ้าขาย ก็น่าจะได้มากกว่า100 บาท อย่างแน่นอน สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นธนบัตรรุ่นนี้ก็ไม่แปลกใจเพราะ ธนบัตรใบนี้ คือธนบัตรที่ระลึก พระราชินีเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบปี 2547 ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ